สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกซ่อนกลิ่นค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ แบบนี้นะ นี่ค่ะทำง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ริบบิ้นใช้นิดเดียวเองด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ลายนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ เป็นลายเบสิกนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะ น่ารักมาก เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังเบอร์2นะคะ 12 มิล เราจะใช้2คู่สีค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ 30 เซนค่ะ แล้วเราจะทำการนะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ วันนี้เราจะใช้นะคะ สีละ2เส้นนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะจับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกัน แล้วพับลงมา10 เซนค่ะ แบบนี้นะ พับลงมา10 เซนนะคะ จุดที่เราพับเราจะกดให้เป็นรอยเลยค่ะ กดบีบลงไปเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐาน4กันนะคะ เราจะวางไว้3เส้นก่อน ถือเส้นที่1ไว้นะคะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะ เส้นที่2เราจะทำสลับสีนะคะ โดยใช้สีขาวนะคะ คล้องลงไปเลยนะ เส้นที่3ค่ะ คล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบน เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดนะคะ เข้าช่องของเส้นที่1ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะนำปลายของเส้นที่3วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดเลย พร้อมกับดึงเส้นที่1ตามลงมานะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเหรียญบาทมาวางค่ะ แล้วเราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ปลายเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4มุมนะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน ให้เราพับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ด้านบนเวลาเราพับนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีช่องนะคะ ให้สอดนะคะ แบบนี้นะ เราจะพับสอดลงมาเลยค่ะ กดบีบได้เล็กน้อยนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำการนะคะ เก็บปลายเส้นสั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง4มุมเลยนะ เราจะเริ่มจากทางด้านบนก่อน พับสอดเก็บเลยค่ะ แบบนี้นะ หมุนค่ะ พับสอดเลยนะคะ ทั้ง4มุมเลยนะ แบบนี้นะ พับสอดเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ กดบีบอีกเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใช้เส้นด้านบนก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเก็บริบบิ้นนิดนึงเพื่อสะดวกแก่การมองนะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ พับไปทางด้านหลังแบบนี้นะ จับแล้วก็พับไปทางด้านหลัง นิ้วชี้กดประคองไว้นะคะตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ปลายริบบิ้นเราจะพับลงด้านล่างไปทางด้านหลังเหมือนกันนะคะพับลงมาด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพลิกริบบิ้นกลับด้าน พลิกกลับด้านอย่างนี้นะคะ ลักษณะริบบิ้นก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไขว้กันแบบนี้นะ แล้วเราจะนำปลายริบบิ้นมาสอดด้านข้าง จับมาสอดด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆเลข8นะคะกับเลข8แนวนอนนะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลัง และพับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน นะคะ แล้วเอาริบบิ้นเอาปลายนะคะค่อยๆหันมาสอดด้านข้าง แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะดึงค่ะ เราจะได้นะคะริบบิ้นนะคะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกรวยแหลมนะคะแบบนี้นะ เราจะทำอย่างนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะหมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ ปลายริบบิ้นพับลงด้านล่าง แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านนะคะพลิกริบบิ้นกลับด้านก็จะมาไขว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วนำปลายค่อยๆจับมาสอดด้านข้างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะอันที่สองแล้วนะคะ หมุนค่ะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ พับไปทางด้านหลัง นะ ปลายริบบิ้นพับลงด้านล่าง และพลิกริบบิ้นกลับด้านนะคะกลับด้านอย่างนี้นะจากอันนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้นะ ปลายริบบิ้นนำมาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะมุมที่3แล้วนะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายนะคะตอนนี้มันจะมีเส้นสีขาวกับเส้นสีเขียวอยู่นะคะ ให้เรานะคะพับเส้นสีขาวลงมาค่ะเราไม่ได้ใช้นะคะเส้นสีขาว เราจะเอานำเส้นสีเขียวมาพับนะคะ จับริบบิ้นนะคะพลิกไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่อยๆนำปลายมาสอดด้านข้างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะ ตอนนี้เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ทั้ง4มุมนะคะเราได้แบบนี้แล้วนะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำด้านในนะคะกลีบด้านในกันนะคะ โดยเริ่มจากด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกลีบด้านในนิดนึง ด้านนี้นะคะโบด้านในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำจาก ด้านในนะ โดยเริ่มจากทางด้านซ้ายของริบบิ้นนะคะ ด้านขวาด้านบนเราพับเก็บไว้ก่อนนะคะเราจะใช้ด้านซ้าย เราจะจับริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านขวาแบบนี้นะ ริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ให้ลักษณะริบบิ้นเฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เราจะจับให้เขาเฉียงขึ้นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราจะพับลงด้านล่างนะคะ นิ้วชี้เราอาจจะกดตรงนี้นะคะตรงสันตรงนี้นะเราจะอาจจะกดไว้ก็ได้นะคะประคองเขาไว้ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นนะคะเวลาสอดนะคะเราจะสอดจุดนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาริบบิ้นต่างสีนะคะสอดนะคะเวลาสอดเราจะสอดตรงนี้ลงไปเลยค่ะ นะคะสอดตรงๆลงมาตรงนี้เลยนะริบบิ้นออกทางด้านล่าง เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นฝั่งซ้ายจับพาดมาทางฝั่งขวา นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านหน้า แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็สอดค่ะหลังใต้เส้นสีขาวตรงนี้นะ นี่นะคะปลายริบบิ้นออกมาทางด้านล่างแล้วค่อยๆดึง เวลาเราดึงนะคะเราจะ ให้พอดีแนบกับนิ้วชี้ที่เมื่อกี้เราเอากดประคองไว้ เพื่อที่เขาจะได้เป็นวงๆแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นกีบแบบนี้เราจะไม่ดึงเขาจนสุดจนแบนนะคะเราจะมีลักษณะ เหมือนเวลาเราจับแล้วนิ้วชี้เราจะเข้ามาอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหมุนนะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายเพราะฉะนั้นด้านขวาเราเก็บไว้ด้านบนนะคะอันนี้ด้านบนเราพับเก็บไว้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้าย จับพาดมาทางด้านขวา นิ้วชี้นะคะเรากดประคองไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึง แบบนี้นะ หมุนค่ะเส้นที่3นะอันนี้ด้านบน เราพับเก็บไว้ก่อนเราจะใช้ด้านซ้ายนะคะ จับพลิกมาทางด้านขวา นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นพับลงด้านล่างแล้วมาสอดนะคะ ตรงนี้นะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างค่ะค่อยๆดึงนะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายค่ะหมุนนะคะ ริบบิ้นอยู่ฝั่งซ้ายเราจับมาทางฝั่งขวานะคะ นิ้วชี้ประคองไว้เบาๆนะ ไม่งั้นเขาแบนนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะสอดนะคะ เวลาเราเอานิ้วชี้กดประคองเราแค่ประคองเบาๆนะคะห้ามกดลงไปให้แบนนะคะเพราะตรงเนี้ย เวลามันเป็นกีบแล้วพอแบนลงไปมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ต่อมาตอนนี้เราได้ทั้ง4กีบแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะดูว่ากีบไหน ใหญ่กว่ากันไหมเราอาจจะดึงได้นิดหน่อยนะคะแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตรงเนี้ยปลายเดี๋ยวเราจะพลิกกลับด้านเพื่อเก็บปลายริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะพับสอดเก็บเลยค่ะ ริบบิ้น เหรียญโปรยทานเหรียญนี้นะคะเป็นแบบเหรียญที่ทำง่ายนะคะเพื่อนๆริบบิ้นก็ใช้นิดเดียวเองด้วยนะ เราก็จะพับสอดเก็บทั้ง4มุมเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเอามาดูด้านหน้าอีกทีนึงว่าสวยหรือยังนะ พอได้ที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการตัดปลายเลยค่ะตรงนี้จะมี2เส้นนะคะ จะมีเส้นบนกับเส้นล่าง เดี๋ยวเราจะตัดพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆระวังโดนกีบนะคะเวลาตัด ตัดทั้งสองเส้นเลย เห็นนะคะ เสร็จแล้วเหรียญโปรยทานดอกซ่อนกลิ่นของเราค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะอันนี้ แป๊บเดียวเองค่ะแบบนี้นะ ง่ายๆเลย ใช้ริบบิ้นก็น้อยๆนะคะใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองด้วยนะแบบนี้นะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ